วัดดอยงำเมือง เป็นวัดที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยเชียงแสน เก่าแก่และมีความสำคัญ มีสถูปเก่าสร้างด้วยศิลาแลง ที่เชื่อกันว่าเป็นสถูปบรรจุพระอัฐิของพญามังราย ปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรล้านนา วัดงำเมืองสร้างเมื่อพุทธศักราช 1860 โดยพญาชัยสงคราม โอรสพญามังรายมหาราช ในพุทธศตวรรษที่ 19 หลังจากที่พญามังรายได้สวรรคตที่เมืองเชียงใหม่ ในปีพุทธศักราช 1860 พญาชัยสงคราม พระราชโอรสได้ถวายพระเพลิงพระศพพญามังรายมหาราชแล้ว พระองค์ทรงไม่โปรดเมืองเชียงใหม่ จึงได้กลับมาครองเมืองเชียงราย และอัญเชิญพระอัฐิของพญามังรายมาประดิษฐาน สถูปบรรจุพระอัฐิของพญามังรายมหาราชณดอยแห่งนี้ ต่อมาพุทธศักราช 2030 พระยาสอนรัชดาเงินทองได้มาบูรณะและสร้างวัดขึ้น ให้ชื่อว่าวัดเมือง และในพุทธศักราช 2220 ได้มีการบูรณะเพิ่มเติม สร้างวิหารและเสนาสนะในวัด โดยเจ้าฟ้ายอดงำเมือง โอรสเจ้าผู้ครองนครเชียงแสน ต่อมาวัดงำเมืองเริ่มชำรุดทรุดโทรมลง เพราะขาดการทำนุบำรุงจนกลายเป็นวัดร้าง ในราวปีพุทธศักราช 2495 พระวีระญาณมุนี เจ้าคณะจังหวัดเชียงราย ได้มอบหมายให้พระพุทธวงศ์วิวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพระแก้วทำการฟื้นฟูบูรณปฏิสังขรณ์วัดงำเมืองขึ้นใหม่ ข้อมูลจากเว็บไซต์ ศูนย์ข้อมูลกลางทางด้านศาสนา สถูปพระเจ้าเม็งรายมหาราช พระสถูปองค์นี้เป็นที่บรรจุพระอัฐิพ่อขุนเม็งราย สร้างโดยเจ้าขุนราม หรือเจ้าพระยาชัยสงคราม โอรสพ่อขุนเม็งราย ในพุทธศตวรรษที่ 19 หลังจากที่พ่อขุนเม็งรายทิวงคตที่เมืองเชียงใหม่ ในพุทธศักราช 1860 เจ้าขุนครามได้ทำการฌาปนกิจพระศพและขึ้นครองราชย์แทน ต่อมาได้กลับมาครองเมืองเชียงรายตามเดิม และอัญเชิญพระอัฐิพ่อขุนเม็งรายบางส่วนมาบรรจุในสถูปนี้ด้วย